ใครโดนตบก่อนนี่ เราจะล้อว่าอะไรดีวะ
ต้นกล้าต้นกล้าเก่งที่สุดเลย
เพราะว่าเป็นแมว เพราะว่าเป็นแมว
พี่กายก็เห็นต้นกล้าบอกถูกทุกอย่างอะ
โอ้ยตาตะกี้นี้ มันต้องตาตะกี้นี้เว้ยแล้วมันเห็นแมวเคยเห็นประตูทางออกปะ
เชิญพี่มาเข้ามา
ประตูทางออกมันจะนูนๆออกมาใช่ไหมไอ้ก้ามันไปแอบอยู่ตรงซอกมุมเว้ยไอ้ก้ามันบอกว่าพี่กายพี่กายมาตรงนี้สิฆาตกรไม่เห็นแน่นอน
อ่า อ่า อ่า
ไอ้เราก็แบบ ใช่เหรอไอ้ก้าที่ไปแอบด้วยครับฆาตกรมันเดินตรงมาเลยอ่ะมันเดินตรงมาแล้วไกลไปไหนไอ้เหี้ยฆาตกรมาแล้วมึงจะรอให้พ่อมึงก่อนเลยดิ แล้วพี่ก็โดนตบแทนมันด้วยนะประเด็นไอ้เหี้ย
พี่กายแหละทำให้มันเห็นเองความผิดพี่กายหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเลยก้าไอ้เหี้ย
จะ เราเชิญมา
พี่กายก็ชวนมาเลยเออพี่กายก็ไม่อยู่หน้าห้องก็เช็คก็ไม่มีเพื่อนพี่แมว
เออโหไม่กล้าเป็นคนอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแล้วมีคนโทรมา
พี่ก็ไม่ชักช้าพี่ก็ชักเร็วอยู่นะถามพี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์มเร็วเปล่า
โอ้ยพี่กาย
อ้าว หนูไม่
เกย์
ฮะ
กล้า
อะไรนะ
คือเมื่อไหร่มึงจะกดเนี่ย
อะไร
ฮะ
เนี่ย
คือมึงทำอะไรกล้า ยืนเก็บเบ็ดเหรอ
เนี่ย ให้ทำไง
เออก็นั่งดูคลิป
ซื้อของ
เออกล้าคนที่กล้าชอบชื่ออะไรมัดมัดเธอโทอะไรนะ
พี่แมวมันทำยังไงเหรอพี่แมว พี่แมวมันทำยังไงให้ตัว
ฮะเมื่อกี้แมวก็แมวภูมิใจเหรอ
ใช่ภูมิใจที่หนูพี่โกง
โอ้โหแมวแมวมันขี้โกง
สวัสดีแม็กสองเราเองนะ
ฟ้องเลยเนี่ยแม็กโทมัสตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยแม่งโกงฟ้องฟ้อง
เออเออตายที่แล้วเว้ยมันบอกว่าอะไรนะมันบอกว่า ทีมเล่นให้เป็นทีมนะมันตายคนแรกเลย
เออพี่บอกว่ามันบอกว่า เนี่ยทุกคนเล่นกันให้ดีหน่อยนะเราจะเล่นกันเป็นทีมโอเคไหมพี่บอกโอเคแต่มึงห้ามล้มนะแป๊บไอ้แค่นั้นน่ะแม่งล้มคนแรกเลยไอ้คนที่มันบอกพี่อะ
เยี่ยม
กูว่าแมวล้มก่อน
มันเป็นมันไม่เห็นจะ มันก็ว่ามันก็ไม่ล้มก่อนนะ
คิดยังไงถึงมาเล่นเดบายกัน
ก็อยากหนีผีอะอยู่ๆก็อยากหนีผี
เล่นในเรียนดีกว่า
แต่ชอบเรียน
กล้าพี่เล่นเซิร์ฟจีนอ่ะโอ้โหเฮียแบ็คแอนด์ไวท์ คือดีอ่ะฟิน
แม่กันเนื้อไงเออ
ไม่เอาอ่ะพี่ไม่อยากเล่นเดนิตี้อ่ะเล่นทีไรแล้วมองซ้ายมองขวาครั้งเลย
ยิ้ม
แต่ตอนนี้ก็ไม่มองละ ดูเอา
ใส่หูฟังสิ
ก็ชอบเรียนผี
ก็คงฟังพี่กากไงกลางคืนอ่ะแบบบ้านมืดๆอ่ะเสียงมันยังไงอ่ะมันดังมากจนแบบออกหูฟังอ่ะ นั่นแหละนะตอนคืนนะนั่นแหละ
ว่าเบาเสียงสิ
ก็ เห็นพ่อเดินเข้ามาพ่อเดินตาปิบๆเราก็อะไรวะ
แล้วพี่ดูอย่างพี่อามดิไม่เบาไม่ใส่หูฟังด้วยเปิดเลย
เด็ดแค่เด็ดว่ะ พี่ พี่แม่งเด็ดว่ะพี่
เปิดโดเรมอน
อ๋อโดเรมอน
ไม่ดี
ไอ้ก้าก้าดูแล้วดูแล้วมันอะไรก้า
โม ฮะ
ดูแล้วมันอะไรนะ ดูแล้วมันอะไร
อ๋ออ๋อเออ พี่
อ๋อ
โดนแล้วมันแล้วแตกไป
ไอ้นี่กูชอบจริงๆอะ
พี่บอกว่าดูโดเรมอนแล้วแตก
จริงจังอะ เข้ามาแล้ว
ไม่ใช่ว่าไง
เฮ้ยผีตัวนี้
ถ้าเราชอบ
ผีขวาน
ผีถือขวาน
ยังไม่ได้ยินเสียงเกมเลยตอนนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้โหเฟดดี้ครูเกอร์
ใครมาร้องเพลงอะไรวะ
มาร้องเพลงกล่อมเด็กใส่กูอีก
โอ้ย นี่มันเฟรดดี้เหรอ
นะ
เฟดดี้ครูเกอร์
ไอ้เหี้ยเฟดดี้ชิบหายละ
อ้าว
กระโดดออกจากฝันยังไงอะ
ใครก็ได้ปลุกหนู
แล้วบอนนี่อะ
ทำเครื่องระเบิดหรืออะไรก็ได้
ฮะ
ทำเครื่องระเบิดหรือทำเจ็บทำให้เราเจ็บอะไรก็ได้
โอ้ยมันวิ่งเร็วกว่า
ไม่นะก้าไอ้เหี้ย ต่อหน้าต่อตาเลย
ทำไมผีต้องวิ่งเร็วกว่าก็ไม่เข้าใจอ่ะทำไมผีต้องวิ่งเร็วกว่า
ทำไมมันวิ่งช้ากว่าใครเขาจะตามทันเหรอลูกเอ้ย
ก็เหมือนโซอีเตอร์อ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ไม่ใช่
แต่อันนั้นมัน warp ไงพี่ว่า warp น่ากลัวกว่าอีก
ผีมัน โหลด texture ไม่ทันหรือพี่มองไม่เห็นผีวะ
พี่มองไม่เห็นพี่มองไม่เห็น ถ้าพี่ไม่ได้เข้าฝันพี่มอง
มันจะเอาพี่ใส่ฝันเว้ย
เช็ดแม่มันไอ้กวานว่ะ กล้าแนะนำแต่ดินกล้า
กล้าพี่มาช่วยแล้ว กล้าห้ามดิ้นด้วยถ้ากล้าดิ้นกล้าเลือดลดไวมาก ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคดีนะพี่แมวช่วยได้
หลุดจากฝันแล้วใช่ไหมกล้าวิ่งไปเลยมันตีกล้าไม่ได้ เวลาถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นตัวมันมันจะตีเราไม่ได้เลยเว้ย
รู้แล้วรู้แล้วเคยเล่นเคยไปดูอยู่
กล้าพี่ฮิวพี่ฮิว พี่มา
พี่อยู่ไหนอันนี้
อยู่นี่นี่
ผีไม่ได้เฝ้าใช่ไหม
พี่โดนเหรอพี่โดนมันเหรอ
พี่โดนฝันอยู่
โอเคเอาละ
มันก็จะเสียงมันเลย มันอยู่ข้างหลังกันเลย
กล้าดูหญ้าถ้าหญ้าขยับก็คืออยู่ โอเคปะ
ยากแก่แล้วขยับไม่ได้หรอก
หญ้าหนูยังขยับได้อยู่
เอ้ย
หญ้า
ไม่นะก้า
หนูไม่ชอบคือ Tonkla ไม่ชอบเลยอ่ะ Tonkla ละกระตุกอ่ะ
พี่ก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ไม่ก็เออมันก็
ไม่นะก้า
มันเอาก้าคนเดียวเลยอ่ะ
อ่ะกูรอให้ละอ่ะ
มันก็ตายแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไม่คือมันล่อก้าคนเดี่ยวมันเอาแต่ก้าคนเดียวก็ไม่เข้าใจ
ไม
คนอื่นก็มี ไม่เอาเลยสักคน เอากูคนเดียว
เฮ้ยพี่โดน
ไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห อุ้ยอะไรวะ เออ ผีมันเล่นเป็นว่ะเฮียผีมันเอาว่ะ
เอา
อ๋อ ไม่นะ แมว แมว
ทำยังไงให้มันหายเหรอพี่แมว
หายอะไรอ่ะ
หายจากความฝันอะ
ทำเครื่องระเบิดให้เพื่อนปลุกหรืออะไรก็ได้ ทำเครื่องระเบิดทำให้เราเจ็บ
โอ้ยเนี่ยเจ็บอย่างงี้แหละเฮียร้องเลยน่ะร้องเลยน่ะ เฮ้ยแมว
ไปเลย ไปเลยไปเลยหนูอยู่ในฝันละ
ผมแมวสุดยอดไปละไม่อยู่แล้ว ฝากด้วยนะแมว แมวพี่รู้ว่า
360 องศา
แมวพี่รู้ว่าแกทำได้
<laughs> โดนไม่โดน 360 องศาว้าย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 เอื้อเอื้อเอื้อไปแล้วไปแล้ว
ก็แหลกมากอะพี่แมว พี่การก็แหลกมากกับเปลี่ยนเป็นหัวหน้าได้ไหมเป็นพี่แมวก็ได้
ได้ได้ได้ไม่เป็นแกดีเล่าเดี๋ยว มันชวนเพื่อนได้ไหมแบบเชิญเพื่อนต่ออะไรเงี้ย
พี่กายก็เชิญไง
มันคลิกขวาเชิญไม่ได้มันต้องเชิญแบบเชิญจากในเกมเอาอะ
แล้วมันคือ
ยูโนออมออม
มันคือ
ทำไม
พี่กายเป็นหัวหน้าห้องมันก็รู้สึกแหลก
ก็เชิญ กดชิปแท็บแล้วก็เชิญมาดิ
เรียบร้อย ต้องให้แมวชวนอ่ะเฮ้ยแมวมางาน
ต้องอะไรกับพี่เนี่ยการเบาเสียงนะดูได้แต่เบาเสียงลูก
ก็
มาช่วยหนูดีใครใครไม่เข้าฝันอ่ะไม่ได้เข้าฝันมาช่วยหนู
อะไรนะ อันนี้แบบแก
ไปเลย
add ไปแล้วกันก็แก add แมวไปแล้วกัน add ได้ปะล่ะ
คือพี่กายมาช่วยน้อง
เออเฮียลืมว่ะเฮีย เฮ้ยแมวเฮ้ย
ทำไมตาไม่นั่นดู
พี่ลืมจริงพี่ลืมจริงพี่ขอโทษเอามาลงมาลงมา
โดดตบแม่ม
เฮ้ยพี่ขอโทษพี่ไม่รู้จริง
มันอุ้มอยู่มาฮิวมาฮิว หรือจะไม่ฮิวหรือฮิวตัวเองได้นะ
อ่ะเออ ไม่เป็นไรช่วยกันฮิวช่วยกันฮิวสัญญาจะไม่หยิก เดี๋ยวพี่อาร์มด่า
ตบแม่ม แล้วพี่ยามไปไหนแล้วเนี่ย
หยิกแม่ง
โอ้ห้องวีอีก โอเค
ไอ้นั่นจะรอดไหม
พี่กายไปฝันหนูจะไปช่วยเพื่อน
ให้พี่รอพี่ก็มี skill ล่อผีอยู่นะหมายถึงแบบ ล่อผีเป็นอะไรเงี้ย
ยังไงอะเมื่อกี้ยังโดนตีร่วงอยู่เลย
นี่อ่ะล่อผีก่อนเนี่ย นี่คือการล่อผี
โคตรน่ากลัวเสียงเพลงอะ
เออลาลาของแม่งอะกล่อมชิบหายเลย
เพลงกล่อมเด็กเพลงกล่อมเด็ก
เฮ้ยมันรอดว่ะ
เอาละ
เอ๊ะแมวโดนผีตีเหรอ
ใช่
พี่แมวทำไงเหรอให้พี่แมวไหนพี่แมวไปโชว์ดิว่าพี่แมวทำไงให้หายจากฝัน
อ่ะ แล้วพี่กำลังฮิวอยู่ใช่ไหมก็เห็นใช่ไหม
ใช่
ถ้าพี่อยู่ในเกมนะถ้าพี่แบบ กวนตีนได้พี่จะกวนตีนเลยล้อกับพ่อเหรอ
เนี่ยหายละหลุดละ
โอ้ยนั่นเหรอ
ไอ้ถ้าอยู่ในฝันคือเราจะหาตัวเพื่อนไม่เจอเหรอ
เจอ
อุ้ยโดนแขวนแก
แต่คือ เราต้องเข้าฝันเฟรดดี้ครูเกอร์ก่อนนะถึงจะนั่นได้อะ
ถ้าเราไม่อยู่ในฝันคือเราก็มันก็ตีเราไม่ได้
ใครอยู่
เพราะงั้นอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ถ้าเราไม่ติดฝันอ่ะเราไปช่วยเพื่อนได้เลย
ใกล้เพื่อนบ้างอะ
เพราะมันจะตีเราไม่ได้ แล้วเพื่อนเพื่อนมันก็หลุดจากฝันอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ติดฝัน ไม่นะ อย่ามาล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 าโอ้โหเจ็บ
ลาลาลา
มึงหลับเป็นเซลเมื่อไหร่กูต่อยหน้าเลย
ลาลา ลาพันเทล
โอ้ย
มันเซล
ไม่นะ
ไม่ใครเอามันมาทำไม
พี่เหรอไอ้นั่นโน ออมอม โอ้โหนี่สินะที่เขาเรียกว่าฝันนะ ภาพก็สวยดีนะ
เนอะมีใบบงใบไม้แล้วดูแฟนตาซี
เออน่ะแล้วพี่ก็ล้มไปละง่วง
นั่นแหละแล้วพี่ก็ลองละ
พี่ง่วงพี่ง่วง
หนูจะช่วยพี่เอง
ลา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 
เออแขวนหนูเลยหนูให้แขวนโอ้ เจ็บนะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
พี่ก็ยังแข่งครั้งแรกโดนแข่งครั้งแรกใช่ปะ
ครั้งที่สองแล้ว อ้าว อ๋ออ๋อ
ไปเลยไปเลย
อ๋อคือแมวช่วยทันเนี่ย เอ้า ไม่นะ
ไม่มีตัวเองเลย มาถึงฮิวตัวเองเจ็บอ่ะ
ไม่ไม่พี่ไม่เจ็บพี่กายมีโบโลทามพี่กายวิ่งเลย เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้
แมวเออ
เอา โห สวัสดี
เออแมว แมวหนีไปกูตายแน่นอนจังหวะเนี้ยกูไม่น่ารอแล้วจังหวะเนี้ย <laughs> โอเค เราจะเนียนๆกับพงหญ้ากะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้นั่นไปช่วยละหมอไปช่วยละหมอไปช่วยละ
ผมชอบว่าฆาตกรคนไอ้นี่เว้ย รู้ไหมฆาตกรควรเป็นยังไงคือแบบตอนโจมตีอ่ะมันจะพุ่งไปข้างหน้าแป๊บหนึ่งเว้ย
ใช่มันจะชาร์จแล้วมันจะพุ่ง พี่กายลุกแล้วพี่กายวิ่งไปเลย
นั่นแหละก็ว่ามันไม่ควรเป็นแบบนั้นเลย
มาอยู่ไหน
ไม่พี่ว่าควร
เห็นมาแล้วเดี๋ยวไปช่วย
มันกลับไปหาแล้วมันกลับไปหาแล้ว
แล้วทำไมกูต้องยืนดื้อตลอดวะเนี่ย ไม่ ไม่ หนูขอ
มันไปหาพี่กายปะ
เจ้า
โอเคหมอมาช่วยแล้วหมอไปช่วยแล้ว
อ๋อเพลงอะไรพี่
อ๋อแขวนกูเถอะ
ขอให้รักเธอมีแต่เรา
ตอนนี้ไม่มีเราแล้วมีแต่ฆาตกรเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะพี่กาก็ดิ้นนั่งดิ
โอ้ตายแล้วอย่างเงี้ย แขวนไม่ตรงรูด้วยเออ โอเคต่อไปเรามาแช่งแมวดีกว่าว่ามันจะรอดไม่รอด
เดี๋ยว
งานหนักเลยนะแมว ไอ้นุสองคนตายไปแล้ว
ก็ไม่ได้ดูเท่าไหร่ก็ยังช่วยเหลือได้อยู่แค่ลืมน้องอะ ไม่อะไรหรอก
ไอ้ยี่ลืมจริง <laughs> แมวมันโดนแขวนอยู่ตรงหน้าพี่เว้ย
แม่งเดินไปซ่อมสิ
เออกูหาตัวเองไว้เหี้ย กูโคตรรักน้อง
ลาลา
แมวไม่รอดแน่นอนหรอก
ลา
งานช้าขนาดนี้ ถ้าแมวรอดนี่ให้กล้าจูบตูดเลย
โอ๊ย
จูบตูดพี่ด้วย
แล้วลาวอะแล้วลาว
ถ้าแกชนะตาเนี้ยพี่จะเลิกยุ่งกับพี่อาร์มเว้ยในเวลา2 วัน
เออไม่ได้ทำไม่ได้ถึงว่า
1 อาทิตย์
ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะพี่กากากกันไป
น้อยไป
ไอ้เฮีย
อ้าวสวัสดี
ลา ลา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 ตุ้มตุ้มตาตุ้มตุ้มตา
โอเคกล้า เรามาเดาผลดีกว่ากล้าว่ารอดไหม
ไม่รอด
พี่ก็ว่าไม่รอด
สี่เครื่องกับสองคน ไม่รอด
เดี๋ยวไอ้
ก็เป็นล้างจานอะไร5 นาที เอ้ยเดี๋ยวก็ต้องไปแล้วใน5
เฮ้ย
นาทีนะ
เออกล้ามัน skill check ดีเอ้ยมา skill check ดีว่ะเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย
ให้เพื่อนปั่นเสร็จมาได้เห็นเพื่อนคนเดียว
เรียบร้อย บ้าน่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็ไปแล้วนะ
เออโชคดีก้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับมาอีกแหละ
เฮ้ย
นะ
โดนโดน
ไอ้กันเดี๋ยวก็
ไม่ยังไม่ได้เข้าเลย
กลับมาประมาณสามชาติ
เฮ้ยแมวมันมีแท็กติกว่ะ
ลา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 
ตูมเรียบร้อยอยู่ๆก็เดินหักคอ กระซวกไปหนึ่งที
ลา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  อ้าวแล้วอ้าวพี่แมวทำอะไรอ่ะ
เออ
โอ้ย ทำไมมันดึงไม่ติดอ่ะเมื่อกี้มันดึงไม่ติดอ่ะ
ก็พี่ก็เป็นเหมือนกัน แมว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายละ
ว่ายนะ โนความหวังเว้ยความหวังเจ้าไม่มีตอนแล้วแมว เรียบร้อย โอเคตามสัญญาเว้ยพี่จะ ยุ่งกับพี่จะจอยแย่พี่อาร์มอีกสัก2 วัน ปกติ
โดดตก
ไม่หมดอ่ะ อ๋อไม่เหลือคนนึงนี่หว่าจะดูไหม
ไม่รู้อะ
โอเคนะเราไปดูแล้วกัน โหแมวไม่น่าตายเลยแมว